สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ e l i g o Channel วันนี้พบเกม Cyberpunk 2077 นั่นเองครับ วันนี้นะครับผมก็เอา รถฟรีมาฝากอีกคันหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือ Rayfeild Caliburn ครับ แต่ไม่ใช่คันที่อยู่ข้างหน้าเรานะครับ เพราะว่าคันนี้เราต้องเสียเงินตั้ง 157,000 SD นะครับในการซื้อมันมา แต่ คอนเทนต์นี้เราไม่ได้พามาซื้อรถครับ เราเน้นรถฟรีเท่านั้น ซึ่งก็คือคันนี้นี่เองครับ นี่คันนี้เราได้มาฟรีนะครับผม แล้วมันทำยังไงล่ะ โอเคครับ ก่อนเข้าไปรับชมนะครับผม ก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง และอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะฮะ โอเคครับ หากท่านผู้ชมพร้อมแล้วก็เชิญรับชมได้เลยครับผม จำภารกิจที่เราไปชิงรถของแพนำได้ไหมฮะ หลังจากจบภารกิจโกทาวนะครับ ให้มา location นี้นะครับผม เนี่ยฮะ ย้ำว่าต้องจบภารกิจโกทาวแล้วเท่านั้นนะครับ เราถึงจะได้รถมา โอเคครับ พอเราเข้ามาถึงในถ้ำแล้ว ให้มองหาตู้คอนเทนเนอร์ทางด้านขวาของถ้ำไว้นะครับ ขับไปเรื่อยๆครับ มองขวาไว้ครับ ตู้คอนเทนเนอร์จะอยู่ทางด้านขวานะครับผม นี่ถึงแล้ว นี่ครับ ให้เข้าไปเลยครับผม เนี่ยแค่นี้ครับเราก็ได้ เรียบร้อยแล้วเจ้า Caliburn คันสีดำคันนี้ นี่ครับผมขับออกไปได้เลย โอ้โห อย่างเท่ ไม่ต้องเสียเป็นแสนเพื่อซื้อมันนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมหากท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับผม บ๊ายบายครับ